ตัดสินใจปุ๊บฉันจะไปกินเมนูนี้ ตื่นเช้านั่งรถไฟไปพัทยาครับ คือปกติเราจะไปที่สถานีหัวลำโพงเพราะว่าไปเอา feeling อะแต่ทริปเนี้ยเรารีบไงก็เลยไปสถานีใกล้บ้านอย่างสถานีบ้านทับช้างนะครับ สวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับผมกลับไกลบ้านไกลบ้านวันนี้เราไปพัทยาครับด้วยการนั่งรถไฟไปในราคา 28 บาทไปลงที่ พัทยา คือระหว่างที่นั่งรถไฟไปอ่ะมันก็จะมีพวกหาบเร่เดินไปขายของไปขายของมาแต่ว่าวันนั้นอ่ะเราได้ยืน
กินหมดอะไข่นกกระทาหวานๆก็กิน ที่เป็นแป้งอะ
เลยตัดสินใจที่จะไม่สั่งอะไรกินแล้วเก็บบรรยากาศมาแบบระหว่างทางไปเรื่อยจนสุดท้ายปุ๊บถึงพัทยาตอน 10:31 น.
คนเดียวใช่ป่ะ
คนเดียวครับ
โชคดีนะครับ
ครับ
เราไม่รู้ว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่แต่เราโดนไป50 บาทซึ่งเรายอมรับได้เพราะว่าถ้าเราเรียกแกร็บจะโดนไป100 กว่าซึ่งตรงนั้นรถติดมาก คือระหว่างที่ผมกำลังชมวิวเนี่ยผมก็จะสั่งของกินเบสิกเนาะถ้าใครเคยเห็นตามพัทยาเขาก็เดินหาบเล่ไปหาบเล่มา ก็เลยจัดไปครับผม3อย่าง100 บาท ปอเปี๊ยะแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ปูทอด ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
สามกล่องร้อยค่ะ
3 200เอา ปูแล้วก็ ปอเปี๊ยะแล้วก็อันนี้อะไรครับ
อันนั้นไก่ค่ะ
ครับผมเอา3อันนี้ ครับ ครับ
โอ้
ระหว่างนั่งรอชมวิวครับเราก็รอให้โฮสเทลเนี่ยรับเช็คอินตอนช่วงบ่ายสองแล้วพอเข้าไปปุ๊บ คือเราจองมาโดยที่เราไม่รู้เรารู้ว่าเป็นโฮสเทลใหม่แต่คือไม่มีคนไทย เลยที่เป็นพนักงานนะไม่รู้ตอนคืนจะมีพนักงานกะไทยเข้าไหมเพราะที่นี่เปิด24ชั่วโมง แต่เราเจอแต่ฝรั่ง แล้วเราไม่ได้อังกฤษ คือเราก็งูงูปลาปลาประมาณ5นาทีจนเข้าใจอ๋อจ่ายเงินมัดจำ500ตอนเช็คเอาท์แล้วค่อยเอาเงินมาคืน เราเข้าใจตอนแรกว่าอ๋อให้สแกนจากแอป Agoda เหรอไม่ใช่เราจ่ายตังค์ไปแล้วไงเราก็เลยงงๆนิดนึงแต่สุดท้ายเราก็ได้พักที่โฮสเทลแห่งนี้ครับต้องบอกว่าบรรยากาศมันเป็นสายฮิปปี้ตามชื่อร้านเลยครับ แต่เราไม่ใช่สายฮิปปี้นะเราแค่รู้สึกว่า บรรยากาศการนอนมัน feeling ได้ และเราอยากจะหาโฮสเทลประหยัดประหยัดตังค์เพราะว่าเราไม่ได้มาเสพบรรยากาศอะไรขนาดนั้นเราแค่จะมากิน ชิกกะบับครับคือเรามาทริปนี้เกิดจากการที่ผมเห็นรูปในเน็ตเนี่ยว่าตรง Walking Street เนาะมันจะมีร้านชิกกะบับอุ้ยน่ากินมากทำไมข้าวเหนียวมันสีเหลืองอันนี้เราไม่รู้เลยด้วยความที่เราไม่รู้เราก็เลยเดินรอบ Walking Street แล้วไม่เจอครับ โอเค สรุปคร่าวๆก่อนก็ได้มานอนโฮสเทลที่หนึ่งที่ไม่มีคนไทยซะส่วนใหญ่ เป็นชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่มากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงปีใหม่ใกล้เขาดาวด้วยเขาก็คนน้อยๆนะแล้วก็เขาก็ไปอยู่ตรงตามเวทีตามหาดอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เดินกลับมาจะถึงโฮสเทลแล้ว เดินวนครับสุดท้ายมันอยู่ใกล้โฮสเทลโฮสเทลอยู่นี่ชิกกะบับอยู่นี่ สุดท้ายเราก็ได้กินครับและนี่คือเมนูที่ผมไปตามหาถึงพัทยา เท่าไหร่ครับ50 บาท50ผมว่านั่งกินงี้ได้ไหม
ได้ครับผม
โอ้
ตกมาครึ่งขวดเลยมั้งเนี่ย แหม เตรียมร้อย ไม่เอาไหม
อันนี้มันตกไม้ละ10เหรอครับ
ดูแพงถูกป่ะ
ไม่เคยกิน เพราะว่านี่มาจากกรุงเทพเพราะว่ามากินแค่เมนูเนี้ย
แต่ข้าวเจียวหรือข้าวเหนียวปิ้งอย่างเงี้ยมันดู
แต่
นานหน่อยเนาะ
ก็คือขายดีป่ะครับ หรือว่าเรื่อยๆช่วงนี้
ก็ได้เป็นบางวันนะค้าขาย
อ๋อ
บางวันขายแป๊บเดียวเนี่ย บางวันก็อยู่ทั้งคืน บางวันจอดตรงไหนก็มีคนมาซื้อเลย
อืม
บางวันก็ขี่ไปถึงที่ไม่มีใครเอาเลย แล้วแต่นะ
เหมือนเป็นช่วงๆป่ะครับแต่ถ้าปีใหม่มันก็ขายดีไหม
ก็น่าจะดีนะถ้าคนเยอะก็ดีอ่ะ
อ๋อ
คนเลือกเยอะดี แต่พวกพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะจัด
แล้วผมไม่เดินตรง Walking Street อะไม่เจอเลย โดยเฉพาะหนังไก่เนี่ยอร่อยมาก มันจะมีความเค็มอยู่อะ
มีอะไรพิเศษมีแต่ข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย
ใช่ไหม
มันไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นไม่ค่อยมีนะถ้ามีก็ใส่ไข่
อ๋อ
มี
แต่นี่ว่ามาออกเค็ม
ไข่เลยแล้วก็โรยเกลือ
ๆอ๋อรสเกลือเป็นหลักเหรอ
มีเกลือพริกไทย
อ๋อผสมกัน
โรยไข่
แต่ว่าไก่ก็คือหมักทั่วไป อืม
สูตรนี่
<laughs>
คนทำเขามีคนเขา ให้มาเข้ากับที่เราปรุง
อืม
แต่บางทีก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะ
อืม
น่าจะ
ขอบคุณครับ แต่ มันเป็นรสชาติที่ผมได้แต่สงสัยว่า เครื่องปรุงอันนั้นมันมีอะไรบ้างวะแล้วผมก็แยบๆถามเขาเล่นว่าพี่เครื่องปรุงมีอะไรบ้างที่เห็นนะมันก็จะเป็นมักกะลีนตอนทานเนยใช่ไหมแล้วก็มีเกลือแต่ผมก็พยายามแยบๆเขานะเขาบอกว่ามันก็เป็นสูตรทางร้านนะครับ <laughs> ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทริปไกลบ้านครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้จากเมนูนี้ อาจจะมีทริปอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ ถ้าใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง มื้ออาหารของฟูครับ <laughs> ลืมช่องเปลี่ยนที่ช่องบ่อยมากนะครับผมก็ ฝากคลิป ไกลบ้านใกล้บ้านมื้ออาหารของฟูด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าทุกคนชอบมื้ออาหารของฟูนะก็ฝากกดแชร์ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับนี่ได้พูดเหมือนยูทูบเบอร์แล้วปกติไม่เคย พูด recap เลยนะครับ ไปกินข้าวแล้วเพิ่งถึงกรุงเทพนั่นแหละ